เหมือนเดิมได้เลย งั้นต้องเข้าใจด้วยว่าธรรมชาติของเรามันคืออะไรธรรมชาติเรามันคือไปบอกรุ่นไม่ใช่ไปบอกมันค่าอะไร ไอ้บางคนก็เรียนไปบอกโอ้โหอยากจะรู้จังเลยไดโอดเบอร์อะไร นี่พอรู้เสร็จสมมตินะได้รู้แล้วฟีโน่เบอร์นี้อ่าแล้วแล้วคลิกอาจารย์คลิก พี ซี เอ็กซ์ อาจารย์ไหนอาจารย์ ก็สุดท้าย สุดท้ายสมมติได้เรียนนะสมมติผมตอบได้หมดเลยก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องอ่ะเพราะสุดท้ายปลายทางคุณไม่ได้มีหน้าที่ไปบอกอย่างนั้น แล้วถ้าคุณไปบอกอย่างนั้นร้านก็หยิบให้คุณไม่ถูกหรอกครับคุณมีหน้าที่เขาถามว่ารถอะไรจบแค่นั้นแหละ โอเคนะเออ อ่าทีนี้การตรวจสอบนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดตอนปฏิบัติว่าเราอยากรู้ได้ไงว่าไดโอดมันมันผิดปกติไหม นะครับ เออนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับก็ใช้เดิมครับหนึ่งตั้งมิเตอร์ ไปที่สี่นาฬิกา โอเคนะครับ สองเช็คความพร้อม สามทำการวัด ทำการวัด ง่ายๆเลยครับเอาง่ายๆเลยสมมติเราไปเห็นที่รถฟีโน่เนี่ย เรารู้แล้วฟีโน่เนี่ยเป็นยามาฮ่า ใช่ไหมครับ งั้นทางเข้าที่มาจากเมนิโตเนี่ยต้องเป็นสีขาว สีขาวถูกไหมแล้วทางออกต้องเป็นสีสีแดง ถูกไหมก็บวกเบ็ดไงนะครับ ให้ใช้วิธีนี้ครับนี่สีขาวฟีโน่นะเดี๋ยวให้ไปทำดูนะครับสีขาวอันนี้สีแดง เอามิเตอร์ที่เราทำการวัดเมื่อกี้ เอาสายขั้วลบแตะตรงนี้ ก็คือสายสีดำที่มิเตอร์เนาะแตะที่ขั้วนี้ที่ตัวมันนะ แล้วก็สายสีแดงแตะที่ขั้วนี้ เข็มมิเตอร์ต้องเลื่อนขึ้นครับ เพราะมันถูกทางมันเลยยอมไม่ไป แต่กลับกัน ถ้าคุณเอาขั้วบวกมาใส่ตรงนี้ แล้วขั้วลบมาใส่ตรงนี้ มันต้องไม่ขึ้นจบ แค่นั้นเอง เคลียร์นะ ทางเข้าคือสีขาวถ้าคิดง่ายๆคือถ้าเป็น Honda Yamaha คาวา Suzuki เราไม่เอาคาวาอันเดียวเราไม่เอาคาวาอันเดียว เราเอา Honda Yamaha Suzuki เนี่ย พูดง่ายๆเลยคือเราเอาสายมิเตอร์สีดำเราเนี่ย ที่เป็นขั้วลบนะ ไปแตะกับสายตระกูลขาว สายตระกูลขาว ของตัวโคมไฟนั้น มันมีสีขั้วเราหาสีขาวให้เจอ อาจจะไม่ใช่ขาวเฉยๆอาจจะเป็นขาวแดงก็ว่าไปก็ตระกูลขาว แตะไปเลย ขั้วลบนะ แล้วเอาขั้วบวกแตะอีกขั้วหนึ่งซึ่งเป็นตระกูลแดง ตระกูลแดง แตะไปเลยเข็มต้องขึ้น แต่พอสลับข้าง ต้องไม่ขึ้นแสดงว่าดี มีคำถามอีกแล้ว ถ้ามันไม่ขึ้นทั้งคู่ล่ะ ก็เจ๊ง ถ้ามันขึ้นทั้งคู่ล่ะ ก็เจ๊งจบ มันเจ๊งเพราะอะไรอ่ะช่างหัวมันอ่ะเอาแค่มันเจ๊ง
แล้วก็เปลี่ยน
อ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะรู้ว่าถ้ามันเจ๊งแบบนี้อาการเป็นยังไง ถ้าเจ๊งแบบนี้อาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขาไปว่ากันตอนนี้เอาแค่ว่า มันเจ๊งไม่เจ๊ง ดีไม่ดีใช้ได้ไม่ได้ โอเคเนาะ อ่านี่นะครับส่วนมันจะเป็น R load K load อะไรช่างมันก่อนนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ โอเคนะครับอ่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อน
หยุดไหมครับ
หยุดเลย